ล้างแอร์มรณะ ต้อมกับดน เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยทำงานที่บริษัทใหญ่ เคยทำงานติดตั้งและล้างแอร์มาหลายปี จนวันหนึ่งทั้งคู่ถูกเลิกจ้าง ต้องตกงานอยู่พักใหญ่ ก่อนทั้งคู่จะตัดสินใจลงทุนเปิดบริษัทเล็กๆ รับงานล้างและซ่อมแอร์บ้านทั่วไป แม้ช่วงแรกจะไม่มีลูกค้า แต่ทั้งคู่ไม่ยอมแพ้ทุ่มเททำการตลาดจนเริ่มมีลูกค้าติดต่อเข้ามา จนกระทั่งวันหนึ่งมีลูกค้ารายแรกโทรมา เป็นชายแก่คนหนึ่ง ติดต่อเข้ามาให้ไปล้างแอร์ที่บ้านหลังหนึ่ง ทั้งคู่สอบถามรายละเอียด คุยอธิบายเรื่องค่าบริการ สอบถามข้อมูล ที่อยู่สถานที่ที่จะไปทำงาน แล้วก็ได้ตกลงนัดหมายกัน บ้านหลังนี้มีคนแก่กับแม่บ้านหญิงสองคนอาศัยอยู่ เมื่อได้งานทั้งคู่ก็รีบเตรียมอุปกรณ์ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปยังบ้านหลังนั้น เมื่อมาถึงหน้าบ้านลูกค้า บรรยากาศรอบบ้านเงียบผิดปกติ ต้อมโทรหาลูกค้าก็ไม่มีคนรับสาย ทั้งคู่เริ่มรู้สึกแปลกๆ หรือว่ามีคนโทรมาแกล้งเรา ทั้งคู่นั่งรออยู่หน้าบ้านกันสักพักใหญ่ ดนก็เลยลุกขึ้น เดินไปกดกริ่งหน้าบ้าน กดอยู่หลายครั้งก็ไม่มีเสียงตอบรับสักที จนทั้งคู่กำลังจะกลับ แต่ทันใดนั้น ประตูบ้านก็เปิดออก พร้อมหญิงชราหน้าตาดุๆโผล่ออกมา แล้วพูดว่า เข้ามาสิกำลังรออยู่เลย เสียงหญิงชราคนนั้นพูดออกมาน้ำเสียงเข้มๆ พอเข้าไปในบ้าน ทั้งคู่สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่กดดัน มันทั้งอึดอัดและหนาวเย็น แม้จะเป็นช่วงกลางวัน ภายในบ้านมีชายชรานั่งบนเก้าอี้โยก น่าจะเป็นเจ้าของบ้าน คนที่โทรตามพวกเขามาล้างแอร์ ทั้งคู่ก็ยิ้มรับ และยกมือกราบสวัสดี แต่ชายแก่กลับนิ่งเฉย สายตาจ้องมองพวกเขา แบบไม่กระพริบ แต่ใบหน้ากลับยิ้มแย้มแบบหน้าขนลุก สักพัก เก้าอี้ก็โยกไปมาเบาๆ ขณะทั้งคู่เตรียมอุปกรณ์ ต้อมถามแม่บ้านว่า พี่ครับ ผมจะไปเอาน้ำได้ที่ไหน แม่บ้านจ้องตาคมกริบ ตะคอกกลับมา ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันไปเอาให้ เธอมีหน้าที่ล้างแอร์ก็ทำไป ห้ามเดินไปไหนมาไหนเองเด็ดขาด น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยอารมณ์โกรธเกรี้ยว ขณะที่เริ่มล้างแอร์ กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาอย่างรุนแรง ราวกับมีอะไรเน่าเสียสะสมอยู่ข้างใน พวกเขาพยายามล้างอยู่เป็นชั่วโมง แต่กลิ่นก็ยังคงติดอยู่ จึงตัดสินใจใช้น้ำยา มหัศจรรย์ที่ทั้งคู่คิดค้นขึ้นมาเอง แช่ทิ้งไว้ก่อน สามสิบ นาทีแล้วค่อยมาล้างออก ทั้งคู่ขอตัวไปพักรอให้น้ำยาทำงาน แล้วหญิงชราคนนั้น บอกทางให้ทั้งคู่ไปนั่งตรงที่พัก ที่สวนหลังบ้าน ที่ติดกับกำแพงข้างบ้านอีกหลัง ขณะทั้งคู่พักอยู่โต๊ะไม้ริมกำแพง มีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากอีกฝั่ง พวกพี่มาล้างแอร์ใช่ไหม ทันใดนั้น หน้าผู้ชายโผล่พรวดขึ้นมาจากกำแพง ทำเอาทั้งคู่สะดุ้งเฮือก เพื่อนบ้านถาม พี่ บ้านหลังนี้มันมีอะไรแปลกๆนะพี่ว่าไหม ผมได้กลิ่นเหม็นเน่ามานานแล้ว ผมว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ ชายคนนั้นกล่าวด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว ต้อมกับดนขมวดคิ้วมองหน้ากัน ก่อนจะหันกลับไปถาม คุณอยู่ที่นี่มานานหรือยังครับ เคยเห็นไหมบ้านหลังนี้อาศัยอยู่กันกี่คน แล้วบ้านนี้มีใครอยู่บ้าง ก็มีแค่ลุงเจ้าของบ้านกับแม่บ้านสองคนรวมเป็นสามคน แม่บ้านเป็นผู้หญิงสาวๆทั้งนั้นนะครับอย่างเด็ด สิ่งที่ได้ฟังทำให้ทั้งสองเริ่มใจคอไม่ดี ต้อมอุทานขึ้นมา เฮ้ย ผมเห็นแค่ผู้หญิงแก่ๆคนเดียวสาวสวยที่ไหนของพี่ ก่อนที่ทั้งคู่กำลังจะซักถามอะไรต่อ แม่บ้านก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลัง ตะคอกเสียงดัง ล้างเสร็จหรือยัง มันน่าจะเสร็จได้แล้วนะคะ ฉันก็มีหน้าที่อีกหลายอย่างที่จะต้องทำ แล้วแม่บ้านก็เดินกลับเข้าบ้านไป ดนพูดขึ้นมาตกใจหมดคนยิ่งกลัวอยู่ ทั้งคู่กำลังจะลุกขึ้นไปทำงานต่อให้เสร็จ เสียงเพื่อนบ้านตะโกนกลับเข้ามาหาว่า มันต้องมีอะไรแน่พี่ มันคาใจผมนะพี่ ต้องมีอะไรแน่ๆ ทำให้ดนกับต้อมยิ่งสงสัยกันเข้าไปใหญ่ หลังจากล้างแอร์เสร็จเรียบร้อย ทั้งคู่ได้รับค่าจ้าง ห้าพัน บาท ทั้งที่ตกลงไว้เพียง หนึ่งพันห้าร้อย พวกเราคุยกันไว้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ใช่เหรอครับ แต่แม่บ้านบอกว่าบ้านนี้จ่ายแบบนี้ทุกครั้งไม่ต้องสงสัยรับเงินแล้วก็รีบไป พวกเขารับเงินแล้วรีบออกจากบ้านไปด้วยความรู้สึกแปลก ฮ่าฮ่า ข้อตกกลางคืน ต้อมกับดนไปนั่งดื่มด้วยกัน แต่เรื่องบ้านหลังนั้นยังติดค้างในใจ ทั้งคู่เลยตัดสินใจกลับไปหาเพื่อนบ้านคนนั้นในตอนดึก เพื่อหาความจริงด้วยความเมาและอยากรู้อยากเห็น เมื่อไปถึงบ้านจองเพื่อนบ้าน ทั้งคู่นั่งคุยกัน พร้อมกลับดื่มไปด้วย จนเกิดความอยากรู้อยากเห็น เพื่อนบ้านพูดว่า ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ ถ้าพี่ไม่เชื่องั้นเราปีนเข้าไปดูไหม ทั้งสามคนไม่รอช้า ลอบปีนกำแพงเข้าไปที่สวนหลังบ้าน มุดเข้าทางห้องครัวด้านในเงียบสงัด มีเพียงแม่บ้านนั่งเหมือนคุยกับชายชราบนเก้าอี้โยก พี่เพื่อนบ้านกระซิบบอก เดี๋ยวผมดูต้นทางเอง พวกพี่ขึ้นไปดูข้างบนนะ ที่บันไดบ้าน มีมีดปลายแหลมตกอยู่พอดีช่างเหมาะเจาะจริงๆ ต้อมหยิบมันขึ้นมาด้วยความหวาดระแวง แล้วเดินขึ้นไปชั้นบน ข้างบนบ้านค่อนข้างวังเวง มีไอเย็นลอยออกมาจากบริเวณห้องห้องหนึ่ง ทั้งคู่ตัดสินใจเข้าไปดูใกล้ๆ เมื่อเปิดประตูห้องออก ทั้งคู่ถึงกับผงะภายในห้องเย็นเฉียบ มีศพหญิงสาวสองคนนอนอยู่ที่พื้น ลำคอมีรอยถูกเชือดมีคราบเลือดไหลออกมา และไหลย้อยไปตามทางตรงกับแอร์ข้างล่าง ที่พวกเขาเพิ่งล้างเมื่อช่วงกลางวัน ต้องพูดขึ้นมาว่านี่มันคนตาย นี่ไงที่มาของกลิ่นเน่า ไอ้ดน ต้อมตะโกนเรียกเพื่อน เราต้องรีบไปแจ้งตำรวจ แต่ดนไม่ตอบ เพราะสลบไปแล้วด้วยความช็อก ทันใดนั้นเสียงไซเรนตำรวจดังลั่น มีคนแจ้งเหตุ ว่ามีการฆาตกรรมจะเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ เจ้าหน้าที่บุกเข้ามาอย่างรวดเร็ว อย่างกับรอจังหวะนี้มานาน เจ้าหน้าที่ตำรวจวิ่งเข้าไปดูด้านบนบ้าน และเห็นต้อมยืนอยู่ พร้อมมีดปลายแหลมในมือ ตำรวจเข้าจับกุมทันที เฮ้ย ผมไม่ใช่คนทำ ฟังผมก่อน ต้อมตะโกนสุดเสียงแต่ไม่มีใครฟัง ส่วนดนยังคงสลบอยู่ ด้วยความช็อก เขาไปตื่นที่โรงพัก พร้อมกับกุญแจมือ ทั้งสองคนถูกจับ ต้อมพยายามพูดอธิบายแก้ตัวทุกอย่าง ส่วนดนตื่นขึ้นมาพร้อมกับความงง มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยตื่นมาโดนจับใส่กุญแจมือ ตำรวจพูดขึ้นมาว่า พวกคุณถูกจับ ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆ่ายกครัว เฮ้ยดนถึงกลับจะเป็นลมอีกรอบ ตำรวจสอบสวนถึงเรื่องราวเป็นมายังไง ทั้งคู่ก็ได้เล่าเรื่องราวของตน และเพื่อนบ้าน ตอนที่เขามาล้างแอร์ และเรื่องราวที่พวกเขาย้อนกลับไปบ้านหลังนั้นอีกครั้ง ตำรวจทำงานไวมากสืบพยาน และเก็บหลักฐานหลายอย่าง สุดท้ายความจริงถูกเปิดเผย ตำรวจสรุปคดีได้ว่า สองแม่ลูกเพื่อนบ้านนั้นแหละ เป็นฆาตกรตัวจริง ที่ฆ่าเจ้าของบ้าน และแม่บ้านอีกสองคน เพื่อหวังชิงทรัพย์ เกิดจากการที่สองแม่ลูกติดหนี้ ติดการพนันอย่างหนัก จนคิดสั้นทำอะไรที่ไม่ควรทำ แล้วพวกเขายังวางแผนใส่ร้ายช่างแอร์ ให้เป็นแพะรับบาปอีก เพราะในตอนนั้นมีเสียงกริ่งดังที่หน้าบ้าน จังหวะพอดีกับที่ทั้งคู่กำลังจะมาล้างแอร์พอดีทำให้สองแม่ลูกได้ทำการวางแผน เพื่อที่จะโยนความผิดให้ช่างแอร์สองคนนี้ แต่ความจริงก็คือความจริง ตำรวจสืบสวนจนพบหลักฐานมัดตัวผู้ต้องหา พิสูจน์ได้ว่าต้อมกับดนเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่ขนลุกที่สุดคือ ใครคือคนที่จ้างเขามาล้างแอร์ ชายแก่คนที่โทรหาพวกเขาในตอนเช้าติดต่อเข้ามาล้างแอร์ แต่ตำรวจยืนยันแน่ว่า ชายแก่เจ้าของบ้านเขาเสียชีวิตมาแล้วสามวัน ส่วนแม่บ้านสาวสองคนก็เช่นกันเลยมีกลิ่นเหม็นแรงทำให้พวกเขาทั้งคู่ยิ่งหลอนกันไปใหญ่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันวะเนี่ย หรือนี่เป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือของสิ่งลี้ลับ ข้อคิดสอนใจ บางครั้งในโลกนี้ มีสิ่งที่เกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ อย่าหลงเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานที่ที่ผิดปกติ และหากมีลางสังหรณ์บางอย่าง จงอย่าเชื่อมันให้มาก เพราะบางที มันอาจช่วยให้คุณรอดจากบางสิ่งที่เลวร้ายได้ ความไว้ใจทำให้เราเดินหน้าได้ แต่บางครั้ง มันก็พาเราเดินเข้าไปในกับดัก อยากรู้อยากเห็นมากไป อาจนำภัยมาถึงตัว แต่หากไม่สงสัยอะไรเลย ก็อาจถูกหลอกจนสายเกินไป เรื่องนี้สร้างมาจากจินตนาการโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ